ทดสอบเสียงพุทโธธัมโมสังโฆ อายุวันโนสุขังพลัง <laughs> เสียงเพิ่งกลับมาวันนี้นี่เอง เสียงหายไปหลายวันเลย เนาะ7 วันเห็นจะได้ เป็นหวัด แล้วก็ทรมานมาก ทมเลยละ ก็วันนี้พอเสียงกลับมาก็เลย กลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง จริงๆตั้งใจจะมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแต่นี้เสียงยังมาไม่เต็มร้อย ก็เลย รอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน วันนี้ขนาดร่างกายพอจะพร้อมบ้างสัก 70% แต่สภาพดินฟ้าอากาศก็ไม่พร้อมเลย เนาะ ฝนตกกระหน่ำ ลงเรือมาก็ ฝนตกใส่เรือ ขออนุญาตแป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ <coughs> อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ อุปะแปลว่าใกล้ สักขะแปลว่าสวรรค์ อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ ขออนุญาต นิดหน่อย โอ้ ท่านจันทร์นะ เอานะ พุทโธธัมโมสังโฆ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมบูชา พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่นำพาประชาสัตว์ ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์ โดยแท้ นมัสการแด่พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว รวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก จนกว่าจะดี พุทโธธัมโมสังโฆ เจริญธรรม ท่านทั้งหลาย ที่ร่วมฟัง การชุมนุมอยู่ที่ เวทีคปท.เครือข่ายนักศึกษา ประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ทุกชีวิต ขอ ส่งเสียง อันอ่อนระโหยโรยแรง จากสมณะเพาะพุทธ จันทเสฏโฐ หรือคือท่านจันทร์ จากสันติอโศก บวรสันติอโศก ใช้คำว่าบวรเนี่ย หมายความว่าอะไร บวรมาจากคำว่า บ้าน วัด และโรงเรียน คือสันติอโศกเนี่ย เป็นมากกว่า วัด ไม่ใช่แค่วัด บวรเนี่ยเป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งวัด เป็นทั้งโรงเรียน ก็คือชุมชนของเราเนี่ย มีความเป็นบ้าน คือมีความเป็นหมู่บ้าน ให้ชุมชน ประชาชนได้พักอาศัย เพื่อปฏิบัติธรรม นั่นก็คือมีความเป็นบ้าน ขณะเดียวกันก็มีความเป็นวัด ก็คือ เป็นพื้นที่ ที่นักบวช ใช้ชีวิต ปฏิบัติธรรม จะบอกว่าเป็นโรงพยาบาล สำหรับคนบาป และเป็นพิพิธภัณฑ์ สำหรับนักบุญ ก็ว่าได้ 1 บ้าน 2 วัด และ 3 โรงเรียน โรงเรียนก็แน่นอน เป็นสถานศึกษา ของเยาวชน จนถึงประชาชนโดยทั่วไป เราจึงเรียกว่า บวรสันติอโศก บ้าน วัด โรงเรียน เวลาเราไปประเทศศรีลังกา เราจะได้ยินคำทักทายของคนศรีลังกา ว่าอายุบวร อายุบวรก็เหมือนกับคำว่าสวัสดี เหมือนกับคำว่านมัสเตเนปาล นมัสการอินเดียเนี่ยประมาณนั้นเนี่ย เหมือนกับ Hello เหมือนกับ How are you อะไรประมาณนี้ แล้วก็บวรเนี่ย เป็นคำที่เรา เรียกขาน กัน ในส่วนของศรีลังกา ซึ่งเป็นประเทศที่แนบแน่นกับ พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก วันนี้เรามาต้องการจะมาทดสอบเสียงดู ว่า เสียงที่หายไปประมาณสัก1 สัปดาห์เนี่ย7 วันโดยประมาณเนี่ย บัดนี้กลับมา มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ปกติอาตมาจะมี การเปล่งเสียงที่ ตะเบง แรง และเน้น อันนี้เป็น character เป็นรูปแบบในการใช้เสียง แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ก็รู้ว่าจริงๆก็ไม่ควร จะขนาดนั้นนะ แต่มันก็เป็นความเคยชินนะ เมื่อเป็นความเคยชินนะ เราก็ทำไปตามความเคยชินนะ ปรากฏว่า อาตมามีคติของชีวิต ว่าความเคยชินเนี่ย กินสติ ความดำริกินถีนมิทธะ ก็หมายความว่า ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามความเคยชินเนี่ย มันก็จะขาดสติ ในการควบคุมตนเอง จำได้ว่าก่อนที่อาตมาจะทรุด หนักลงไปด้วยหวัด และต้องนอนสมอยู่ประมาณ7 วันเนี่ย อาตมามาขึ้นเวทีนี้ และอาตมาก็ตะเบงเสียงสุดลิ่มทิ่มประตู ก็หมายความว่าใช้เสียงอย่างเต็มแรง โดยไม่บรรยะบรรยังตนเอง หลังจากนั้นอาตมาก็เสียงหายไปเป็นเวลา7 วัน วันนี้ เสียงพอเริ่มกลับมาบ้างแล้ว ก็กลับมาด้วย การเป็นผู้รู้จักประมาณในการใช้เสียง เพราะนั้นเสียงอาตมาก็จะแปลกไปจากเดิม อย่างเห็นได้ชัด ก็คือจะเป็นเสียงที่อ่อนแรง แผ่วระโหย ยังเห็นยังเป็นเรื่องที่ <coughs> ผิดปกติจากแต่เดิมโดยประการทั้งปวง แต่ก็ตั้งใจที่จะมาทำแบบนี้ให้เป็นที่ปรากฏ เป็นธรรมะ พูดก็พูดเถอะเป็นเทวทูต ไว้เตือนพวกเราให้ตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท ขอบใจพ่อหนุ่มด้วยนะ ขอบใจพ่อหนุ่มด้วย ที่กรุณามาร่วมนั่งฟัง เมื่อคราวที่แล้วตอนอาตมากำลังก่อนจะทรุด พ่อหนุ่มก็มานั่งฟังอยู่ที่นี่ด้วย บัดนี้อาตมาทรุดไป7 วัน พ่อหนุ่มก็กลับมานั่งฟังอยู่ที่เดิม แสดงว่า ยังเป็น FC แฟนคลับ ที่น่าประทับใจ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ บอกตรงๆว่าจริงๆอาตมาควรจะต้องนอน อาตมาควรจะต้องนอนพักผ่อนต่อ แต่อาตมามองว่า เมื่อ7 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกเนี่ย เราก็ควรที่จะลองมาทดสอบกำลังดูบ้าง ว่าพอไหวไหม คืออาตมาค้นพบว่า รถที่จอดนานๆเนี่ยไฟมันจะดับไปโดยปริยาย หม้อไฟเนี่ยมันก็จะอ่อน ที่สุดมันไม่ทำงาน เพราะนั้นเมื่อเราจอดรถซ่อมหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ เราก็ควรที่จะออกมา ขับรถ ใช้งานบ้าง อย่างน้อยมันก็จะได้มีการชาร์จรถให้มีไฟทำงาน แบบนั้นแบบนี้โดยประการต่างๆ คืออาตมามีความเชื่อว่าการทำงานเนี่ยคือการปฏิบัติธรรม และอาตมามองดูว่าการทำงานเนี่ยคือการพักผ่อน ในการพักผ่อนเนี่ยแน่นอน เราพักผ่อนเพื่อมีเรี่ยวแรงมาทำงาน แต่ในขณะเดียวกันอาตมาก็มองว่า เวลาเราทำงานเนี่ย ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้พักผ่อนเป็นอย่างดี ในการพักผ่อนและการทำงานเนี่ย จะต้องเป็นส่วนในการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จะไม่เป็นอุปสรรคต่อกันและกัน โดยประการทั้งปวง อาตมาเชื่อเช่นนั้นนะ อาตมาก็เลยพยายามจัดสรรการพัก การเพียรเนี่ยให้พอเหมาะพอควร อย่างเช่นวันนี้ที่เดินทางมาเนี่ย แม้ในใจจะรู้สึกว่า เราจะ โหมกำลังมากไปหรือเปล่า เราจะเพียรมากไปหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันก็ทดสอบทดลองดู เดี๋ยวถ้ามีเวลาในช่วงท้ายๆอาตมาจะพูดถึงบทเรียน แห่งความเจ็บป่วย ให้พวกเราได้ฟัง นั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องพูดในภายหลัง เพราะว่ามันมีประเด็นที่จะพูดอยู่หลายเรื่อง เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับ บ้านเมืองประเทศชาติจนกระทั่งถึงโลก อาตมาบอกกับพวกเราให้ก็ได้ว่า โลกเราทุกวันนี้เนี่ย มันมีความพร่อง หรือมีความไม่สมบูรณ์อยู่เป็นนิจ ตามนัยยะที่มีปรากฏในพระไตรปิฎก ความว่า โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็ม อันนี้คือถ้อยคำที่ มีปรากฏในพระไตรปิฎก กรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็ม หมายความว่า โลกเราเนี่ย ถ้าเราจะหาความสมบูรณ์ ความพอเหมาะพอดีนะ ในโลกนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะโลกนี้คือความพร่อง โลกคือความไม่สมบูรณ์ โลกคือความไม่อิ่มความไม่เต็ม เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้ เราจะสังเกตฝนตก แล้วก็รถติดใช่ไหม ฝนตกเนี่ยรถติด ติดแน่นเลยทีเดียวอ่ะ คนที่กำลังเดินทางกลับสู่เคหสถานบ้านของตนเนี่ย ก็จะต้องทุกข์ทรมาน <coughs> เด็กนักเรียนกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็อ่ะบ๊ายบายลูกเดินทางกลับโดยสวัสดี <coughs> ก็เรียกว่า แต่ละคนแต่ละคนก็ จริงๆ เด็กบางคนยืนส่องโทรศัพท์แล้วก็เดินส่องโทรศัพท์ ดูเหมือนว่าจะไม่ทุกข์ กับ ฝนตก ไม่ทุกข์กับรถติดสักเท่าไหร่เพราะเขามีกสิณ มีเครื่องเกาะ มีเครื่องอาศัย คือโทรศัพท์ที่เขาชอบที่เขาติดอยู่ ก็เดินผ่านไป หันมามองอาตมาที่ทักทายบ้างเล็กน้อยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ต่อไปตามประสาเด็กๆ โลกเราเนี่ยนะ ถ้าเรามีกสิณ มีเครื่องเกาะ หรือมีที่อาศัย เราก็จะพอ ดึงใจของเราออกไปจากความทุกข์ ที่เรากำลังมีอยู่เป็นอยู่ได้บ้าง อย่างอาตมาเนี่ย มีความทุกข์อันเนื่องมาจากเป็นหวัดมา7 วัน ก็ปรากฏว่า อาตมาก็อาศัยความเป็น ผู้ที่มีกสิณเนี่ย ใส่ใจดูความเป็นไปของบ้านเมือง ติดตามข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองด้วยจิตใจที่เป็นกลางเป็นธรรม ไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใคร แล้วก็ตามดูตามรู้เรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ชายแดน ไทยเขมร ไทยกัมพูชา ตลอดเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะเห็นเลยทีเดียวว่า สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ดูตึงเครียด แต่ เมื่อมีการ เกาถูกที่คัน มีการเกาถูกที่คัน แทนที่ จะต้องนำ อาวุธ ของทั้งสองประเทศ ห้ำหั่นถล่มใส่กัน เพื่อให้ บาดเจ็บล้มตาย จากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่า ฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยเรา เกาถูกที่คัน เกาถูกที่คัน คือแก้ทุกข์ ที่สาเหตุของทุกข์ โยมว่าไหม คืออาตมาว่า ทหารและฝ่ายความมั่นคงเนี่ย มีความสุขุม คัมภีรภาพ มีความฉลาด ในการจัดการกับปัญหา ฉะนั้นปกติเราก็มองดูว่า ทหารเนี่ย จะต้องใช้อาวุธ จะต้องใช้กำลัง จะต้องใช้ความ ได้เปรียบ ในทาง สงคราม ต่อสู้ เพื่อเอาชนะ ฝ่ายตรงกันข้าม ด้วยกำลังนิที่เหนือกว่าด้วยอาวุธที่เหนือกว่า แต่ปรากฏว่า ทหารไทยเรา จะด้วยความฉลาด จากประสบการณ์ที่สั่งสมมา หรือจะด้วย ความสุขุมคัมภีรภาพอย่างใดก็แล้วแต่ ทหารไทยเราเลือกที่จะ ปิดด่าน เข้าใจไหมโยม เลือกที่จะปิดด่านและปิดด่านที่ไหนไม่ปิด ปิดด่านที่ คนจะไปเล่นการพนันนะโอ้ โดยเฉพาะไปเล่นคาสิโนอะเนาะ โอ้ปล่อยเป็ดอาตมาเรียกว่าปล่อยเปรต นั่นแหละอาตมาเรียกว่าปล่อยเปรตนะ ด่านนั้นไม่ใช่ปล่อยเปรตนะ อาตมาเรียกว่าด่านปล่อยเปรต ปล่อยเปรต พวกเราช่วยเรียกต่ออาตมาด้วย ด่านนั้นเนี่ยเป็นด่านปล่อยเปรต นะใช่ไหมแล้วเปรตที่ไหนไปมากที่สุด เปรตไทยนี่แหละไปมากที่สุด นี่โยมทราบไหม รายได้ที่จะได้จากด่านปล่อยเปรตเนี่ย 30% แบ่งให้ใคร แบ่งให้เฮงซวยอะนะ <laughs> นั่นแหละ แต่ 30% แบ่งให้เฮงซวยอะ มันก็เลยมีกำลังด่าประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้ มันเอากำลังที่ไหนมาด่ารู้ไหม มันเอากำลังจาก 30% เนี่ย ใช่ไหม มันเอากำลังจาก 30% นี่แหละมาเล่นงานนะ ด่าประเทศไทย อย่างไม่วัก ไม่เว้นวรรค ด่าอยู่เรื่อยๆบอกว่าประเทศไทยเป็นผู้รุกรานโดยประการต่างๆทำตัวเป็นหมาน้อยเห่าดังอยู่นั่นแหละ ทำตัวเป็นหมาน้อยเห่าดังอยู่นั่นแหละ นั่นแหละจริงๆเขาปลุก ประชาชนกัมพูชาเนี่ย ให้เกลียดประเทศไทยเข้าใจไหม เขาปลุกประชาชนกัมพูชาให้เกลียดประเทศไทย แล้วเขาปลุกประชาชนกัมพูชาให้เกลียดอีกประเทศหนึ่ง ประเทศเวียดนาม เพราะมีพรมแดนมีชายแดนติดกัน เคยปลุกให้เกลียดลาวอ่ะ พรมแดน ปรากฏว่าลาวนี่ปิดด่านเฉยเลยอ่ะ ฮุนเซนก็ต้องบินไปง้อลาวอ่ะ บินไปง้อลาวโดยประการต่างๆ จริงๆคนคนนี้เนี่ยเป็นคนขี้ขลาดตาขาวอ่ะ โดยจริงๆเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเป็นคนปาก เก่ง ปากเก่งเนี่ยเป็นพวกปากกล้าขาสั่นใจเสาะ ฮุนเซนเนี่ย เป็นพวกปากกล้าขาสั่นใจเสาะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับการเสพสุขนะมีบ้านราคาเป็นพันล้าน เนาะ มีบ้านราคาเป็นพันล้าน เสพสุขอยู่กับความทุกข์ของประชาชนในประเทศ